จะมาทำย่างไส้หมูพี่น้องไส้หมูย่าง เป็นหมวดอันเครื่องในนะ เครื่องในที่เคยกินคือแต่ก่อนนะที่เห็ดแบบนั้นแหละสิ เห็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งพร้อม ที่อ้นเคยเห็ดงานอยู่ย่าร้านย่างไส้หมู นครพนมนะปลาปากนะ เนาะ มันก็จะมีแค่นี้แหละ มันก็จะมีนี่มาไข่หลังมัน แล้วก็ใส่แล้วก็หน้ากากมี หน้ากากหูแล้ว นี่เด็ก มีเท่านี้แหละพี่น้องเลย มาล้างน้ำเกลือ คัก บ่ได้ย่างเบิดนี่ดอกแต่ว่าเฮา เอามาล้างไว้เบิดนี่พี่น้อง ตัวนี้นี่ยำกึดๆแซ่บดีอัน มันหักมีน้อยมีสองอันนะคันมีหลายก็สิเอาหลายหน่วยอยู่ มื้อเช้านะมันก็อยากขาดแน่เนาะพี่น้องมันก็มี ใส่ก็ได้น้อยเดียวใส่ มันต้องล้าง นี่อันนี้ก่อน มันขาวสะอาดเนาะ แมงวันสมัครใช่ไหม ถ่ายวิธีทำน้ำจิ้มให้เบิ่งน้ำเด้อ ไม่ให้เราเห็น
เอาไปเก็บผักกระเพาะเด้อ
บ่ อยู่ถ่ายคลิปบ่ไปแล้ว ปิดกล้องให้แม่ ล้างสะอาดแล้วบาดนี้กะ มาเริ่ม อันนี้ทำน้ำจิ้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะทำวิธีทำน้ำจิ้มไส้หมูย่าง อดีตเด้อพี่น้องเด้อเคยเฮ็ดกินนะ เคยจำที่เจ้เพิ่นสอนว่าสิซะ บัดนี้กาให้สองสาวเพิ่นทำการปอกกระเทียมเด้อ
เอากระเทียมสบายดีจ้าปาลุง
อันนี้
เอากระเทียมใส่โคก
ทำการย่างเนาะพี่น้องเนาะ เด้อ เป็นอัน
หน้าหนาวยังไรอยู่
เป็นหูอันเป็น หูดังมัน มะไข่ลังมันหู แล้วก็ใส่ แต่ว่าตอนเฮาสิย่างพุ่นเฮาจังสิได้ เอือบอีหยังแหน่ใส่อีหยังแหน่เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งแต่ว่าสิอัน
เหยียบเกลือ
เฮ็ดน้ำจิ้มซะก่อนให้เด็กน้อยอัน ปอกกระเทียมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บัดที่นี่เฮาก็สิมาเอือบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอือบจั่งไปเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ เอือบอันนี้ไว้ก่อนพี่น้อง ซอสหอย ผงชูรส เติมซอสหอยลงไปอีก
ไป
ซอสหอยตัวนี้มันแซ่บอยู่ได้ โรยในงาหน่อยเนาะ ใส่มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ เออ เฮ็ดเอือบส่ำนี้เนาะ เอือบอันนี้ไว้แล้วก็สิไปเฮ็ดน้ำจิ้ม โอ้ย อย่าเฮ็ดลูก บ่ได้ย่างเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างส่ำนี้กิน โอเค เฮ็ดน้ำจิ้มบัดนี้ มาเฮ็ดน้ำจิ้มกันบัดนี้เนาะ พริกกับกระเทียม พริกกับกระเทียม น้ำกระเทียมเนาะ น้ำกระเทียม น้ำกระเทียมดอง น้ำตาล ผงนัว
แม่เอ้ย
น้ำปลา เกลือก่อน ใส่เค็มเนาะ อ้าว ไปบดบัดนี้ มาบดเด้อพี่น้อง อันนี้เครื่องบดอันน้าสาว ไปใส่จะเถื่อเด้อเว้ย เว้ย มือพาปิดที่บ้าน จังซี่บ่ฮึ จังซี่ แล้วก็จังซี่ เรียบร้อย เบิ่ง เอาบ่วงมาดู ใส่ขวดไว้เลยนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
น้ำปลา
จ๋า
เพิ่มอีกเด้อพี่น้องเด้อ ซอส น้ำแจ่ว กระเทียมน้อยโพด ต้องทุบกระเทียมโฮยอีกนะ เพิ่มน้ำตาลอีกก่อนเด้อ ปั่นเรียบร้อยแล้วจ้า นี่น้ำจิ้ม น้ำมะนาว น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาล แป้งนัว น้ำกระเทียมดอง พริกแล้วก็กระเทียม โรยด้วยกระเทียม กระเทียมทุบบวบๆ แล้วคือน้ำจิ้มกินกับย่างไส้หมูเด้อพี่น้อง สำเร็จ หลังจากเฮ็ดน้ำจิ้มรสเด็ดแล้ว แล้วก็มาเริ่มย่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ หมักไว้เฮิงเติบแล้ว ย่างเหลืองๆ ย่างไส้ ย่างไส้ ย่างหมากไข่หลัง ย่างเหลืองๆ สู่แม่กิน อันเฮียนสูตรมาจากไหนหม่องที่เคยเฮ็ดงานพู้นแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ย มันจะมีแค่นี้ ตอน โอนย่างมันจะมีสุดน้อยสุดใหญ่ สุดน้อยก็150สุดใหญ่ก็200เพิ่นขายเนาะ มันจะมีนี่แหละ หูเป็นหัวเป็น แค่นี้เนาะเพิ่นขาย แล้วก็รอทาแล้วแบบมันเหลืองๆอ้อยห้อยอ้อยห้อย จะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งกัน เอา ผักกินกับเฮาก็สิมี ผักหอมมัน ชีใบเลื่อยเนาะ ย่างไว้ทาเลยพี่น้อง น้ำจิ้มนะเห็ดมันใส่กระปุกไว้เลย รอบหน้าก็ บ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ อันนี้ผักชีใบเลื่อยนี่ เพิ่นจะกินอยู่แบบนี้เด้อ แค่นี้แหละที่ว่าเฮาให้ กินกับอันย่างไส่หมูนี่นะ ให้ลูกค้ากินนะ ตามที่เพิ่นขายนำฮ้านดอก โดนแล้วบ่ได้กินแบบเป็นสูตรแบบ เฮ็ดกินเองก็นะ ก็จื่อได้อยู่เนาะ วิธีเฮ็ดน้ำจิ้มเพิ่นเนาะ อ้นก็อยู่นำเพิ่นพาแต่ ก่อตั้งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย พาแต่ก่อตั้งฮ้าน พาแต่ บ่มีฮ้าน พาแต่เป็นเถียงนาซื่อซะ ซอยเพิ่นเฮ็ด จนอ้นได้มาเฮ็ดยูทูบแล้วก็บ่ได้ไปเลย ตอนนี้ก็จักเป็นอะไรแน่ก็บ่ฮู้เนาะ ไปไสเนาะ เลิศ อีเลิศ ผัก บัวละพา ผักกินกับนะ สามผักนี่แหละ แต่ผักบัวละพาทางพุ้นเขาสิตัดยาวเลยเนาะ ทางพี้เขาสิตัดสั้นๆ แบบนี้ขาย แต่ทางไทยเขาสิขายเป็นมัดยาวๆ เนาะ ของที่มันเข้าคู่กัน เรียบร้อย น้ำจิ้มก็แล้ว ผักก็แล้ว เหลือแต่ย่างเหลืองๆ บัดนี้ พร้อมเสิร์ฟเนาะพี่น้อง เพื่อนน้องเมฆก็ได้ คิดฮอดกาหน้าเนาะพี่น้อง บ่ได้มากินนำเนาะ ไปเฮ็ดงานแล้ว เพิ่นมาจังสิเฮ็ดให้เพิ่นกิน ก็ย่างให้เพิ่นสิมีเคียงน้อยให้มีดน้อยให้ ไปให้ลูกค้าย่างเองหรือว่าให้อัน เด็กน้อยย่างผู้สาวย่างกะ เพิ่มกะ50 บาทพี่น้อง สุดละ50ให้ย่างให้นะ
สบายดีพี่น้อง มาซีมน้ำจิ้มของนางอ้นเห็ดน้ำจิ้มกินกับปิ้งหมู
น้ำจิ้ม
จะแซ่บแท้
ข่อยจื้อที่ว่าเจ้สอนข่อยแต่อยู่ห้านย่างไส่หมูพุ่น
เออ
ข่อยเฮ็ดเป็น
เบิ่งซีมก่อน
คันมีทุนข่อยก็อยากเฮ็ดห้านเป็นกระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบนะ
สุดยอดพี่น้องอันนี้มันต้องเป็นน้ำจิ้มกินกับปิ้งหมูอันนี้นะ
แซ่บบ่
เออนี่แหละเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แหละน้ำจิ้มปิ้งหมูนะ แซ่บแซ่บแซ่บโอ้เป็นอะไรลูกสาวข่อย
เออเป็นหั่นแหละ
เฮ็ดเป็นนะแม่ก็เป็นนะ
มีทุนข่อยเฮ็ดห้านย่างอะไรแหละเป็นสุดเป็นสุด
เออเฮ็ดห้างย่างหมูนี่ซื้อใส่ซื้อหยังมาปิ้งหูหมูปิ้งหน้ากากหมูมาปิ้ง
ของรวม
คักแล้วนี่
เฮ็ดจักหาหกกระต๊อบ
บ่ได้เฮ็ดต้องเหิงเนาะตัวหนาหานเนาะตัวหนา
ข้างละสาม บ่ได้มันต้องเฮ็ดเป็นห้านจบเจือคนจังเข้า เฮ็ดกระจิกกระจ้อยในเนี่ยแล้วโลดเขาว่าเล่นของเขาน้อย
มุงกระเทิบออกนะ
มันบ่เป็นตาเฮ็ดพอให้เขามาเซ็นติดนี่ คันเฮ็ดก็เฮ็ดจ้องจบเจือเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ย่าง คันย่างให้นี่ก็สุดหนึ่งฮะ
โอ้ยมาหายข่อยยังไอ้โถข่อยเนาะ
150ผู้สาวย่างให้พี่น้องเอ้ย ส่วนมากก็อ้นน้อยแล้วแผนกนางอ้นน้อยแล้วย่างไส่หมูเพิ่นก็ได้แล้ว50 บาท50 บาท ต่อสุดหนึ่งได้ คันเขาเอาอีกสุดหนึ่งอะ100ได้พี่น้องเอ้ย
สุดเท่าไรขายนี่
มีสุดละ150กับ200 150น่ะครึ่งโล
เออ
โลหนึ่งละ200
เออ
ต้องติดขายพร้อมได้
อืม ติดขายเป็นโล
เออติดขายเป็นขีด
อืม
ขายเป็นขีด
อืม
ก็สิมีรวมแบบนี้แหละมีใส่มีหน้ากากมี นี่มาไข่หำมันไข่ล้างมันนะพี่น้อง
เออมีไข่รังนำ
เออสิมีรวมแบบนี้แหละเขาเห็ดนะ
เออ เป็นแซ่บ
เป็นได้คักบ่น้ำจิ้มข่อย
ผักแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวรออันนี้แล้วนะเราก็ไปนั่งกินพู หน้าบ้านนะ โอเคจ้า